สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พาลูกค้านะฮะมาดูบ้านไม้แบบมาตรฐานนะครับที่ร้านผมนะฮะตรงนี้ขนาดนี้นี่ ขายดีเป็นพิเศษนะครับกับบ้านขนาด สี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นพื้นที่ตัวบ้านเนี่ยสามเมตรครึ่งนะฮะตัวระเบียงสามเมตรยาวเนี่ยเจ็ดเมตร วัสดุที่ทำนะครับงานโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นไม้นะฮะลอดเสเสาตรงจันทันพวกนี้เป็นไม้เต็งเก่าทั้งหมดเลยทั้งหลังเลยเนี่ยผมใช้ไม้เต็งเก่าและไม้ยาวตลอดไม่มีต่อเลยนะครับอันนี้มันเป็นคอนเซปต์ร้านผมอยู่แล้วนะ เอ่อ ราคาบ้านหลังเนี้ยราคา หกแสนสามหมื่น บาทเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับว่าทำไมราคามันถึง หกแสนสามหมื่น บาททำไมที่ที่อื่นหรือหลายๆที่เนี่ยราคาเขาไม่ถึงขนาดนี้ สองแสน สามแสน แสนกว่าบาทยังมีเลยทำไมร้านจรรยามัน หกแสนสามหมื่น นะครับก็คือหนึ่งเลยอย่างที่บอกนะฮะอย่างแรกเลยวัสดุโครงสร้างไม้เต็งเก่าลอดเสเสาผมยาวตลอดแล้วแล้วใช้ ไม้ที่มันค่อนข้างหนาวางตรงกระทงถี่นะครับ ฝาผนังบ้านภายนอกเนี่ยเป็นพวกไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่านะฮะและเป็นไม้เก่าที่เอาไม้พื้นที่เป็นพื้นแดงพื้นประดู่พื้นมะค่าเนี่ยพวกเนี้ย มันทำเป็นฝาผนังบ้านเพราะฉะนั้นความหนาของเขาเนี่ยในแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะหนามากมันหนาเซนกว่านะแต่ละแผ่นเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเซนสอง สองมิล และงานประกอบหลังเนี้ยนะฮะลูกค้า request เลยว่าให้ตี อ่าตีฝ้าเนี่ยโชว์จันทันนะฮะทำท้องจันทันเงี้ยเพราะฉะนั้นจันทันผมใช้หน้าสี่ไม่ได้ก็ต้องเป็นไม้หน้าใหญ่ขึ้นอีกนะฮะก็จะเป็นพวกไม้หน้าห้าหน้าหก สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยติดตามนะฮะก็ก็จะมา present ตัวนี้อีกพวกเราลูกกงเนี่ยมันเป็นไม้กึ่งกลมเนี่ยพอเอาไม้เต็งเนี่ยขนาดหน้าอ่าสองคูณสี่เนี่ย เอามาผ่าผ่าเสร็จแล้วเข้าเครื่องกลึงถ้าใครได้เคยมาที่โรงงานผมก็จะเห็นมีมีเครื่องกลึงตัวใหญ่เนี่ยคอยปรับแต่งไม้พวกนี้ แล้วเสร็จแล้วกรรมวิธีช่างก็ต้องมาเจาะเจาะทะลุนะฮะไม่ได้มาตัดต่อนะเจาะทะลุให้มันให้มันเท่ากันทุกลูกเนี่ย แรกๆเจาะก็เราก็ว่ายากนะแต่ตอนนี้เจาะมันก็ มันก็ด้วยประสบการณ์นะมันก็เจาะง่ายแต่ถ้าตอนเริ่มใหม่ๆเนี่ยเจาะเสียก็ต้องทิ้งเจาะเสียก็ต้องเปลี่ยนแผงเพราะเรามาอุดเรามาโป๊ไม่ได้แล้วงานมันดูไม่สวยงานมันไม่เนียน ระบบไฟฟ้าตู้คอน sumer กันดูดกันช็อตมีให้นะฮะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟนี่ผมแต่ละหลังเนี่ยผมทำให้เป็นสิบจุดเนี่ยไม่ห่วงเลยลูกค้า request มาได้เลยอยากจะได้ตรงไหนเป็นพิเศษเนี่ยผมทำให้ แล้วก็มาดูงาน สำหรับบ้านหลังนี้จะพิเศษหน่อยเสตัวเนี้ย หน้าสิบนะสิบนิ้วแต่ความหนาเนี่ยมันเต็มนิ้วครึ่งนะความหนาไม่ใช่สองนิ้วบ้านบางหลังเป็นไม้หน้าแปดแต่ว่ามันจะหนากว่านี้มันหนาสองนิ้วแต่หน้ากว้างมันเหลือแปดนิ้วแต่ว่า ตัวนี้มันสิบนิ้วแต่หนานิ้วครึ่งเต็มแทนกันได้ฮะ การวางลอดตรงผมนี่วางทีนะกระทงผมนี่วางสามสิบกว่าเซนเองสามสิบห้าเซนทีๆเดินไม่มีหยุบไม่มีเยิ่มแน่ ดูงานไล่ปรับไม้ฝา อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมพาลูกค้ามาดูด้านหลังบ้านเนี่ยอ่านี่มาดูลอดตัวบ้านก่อนทั้งระเบียงทั้งตัวบ้านเนี่ยผมทำทีหมด แล้วการปรับไม้ฝาของผมนะ เวลาเราได้ไม้พื้นกระดานที่เป็นไม้แดงมาอย่างเงี้ยผมต้องให้ช่างอ่ะ มาถอดตะปูมาคัดไม้ก่อน อันไหนที่ไม่ใช่ไม้แดงที่มันปนมาเนี่ยเอาออก พอเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าเครื่องรีด รีดเพื่อที่จะปรับความหนาของไม้เนี่ยให้มันเท่ากันทุกแผ่นแล้วพอไม้มันหน้าเท่ากันทุกแผ่นแล้วอะไรอีกครับก็คือความกว้างความกว้างมันไม่เท่ากันเราก็ต้องมาผ่า ปรับไม้ผ่าไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปเข้าเพลาตั้งเพื่อที่จะทำโค้ง slope ตัวเนี้ย พอทำ slope เสร็จออกมาปุ๊บไปเข้าเครื่องขัดอีก อ่าก่อนก่อนอ่าก่อนที่จะทำ slope ผมข้ามขั้นตอนนี้ก่อนที่จะทำ slope ก็ต้องไปเข้าเครื่องชิดก่อนเพื่อที่จะปรับไม้ให้มันตรงที่สุดเพราะเวลาไม้ตรงๆเนี่ยเวลาเรามายิงฝาเนี่ยเวลาเราวางแนวเห็นไหมฮะเราวางแนวอย่างเงี้ยมันจะสวย แล้วไม้ถ้าเราปรับมาหน้าเสมอหมดแล้วแล้วช่างขัดดีนะไม่ลักไก่แบบใช้อ่าเครื่องเครื่องลูกหมูหินเจียใส่ใบปัดปัดขัดขัดไปให้มันจบๆเนี่ย ไม้มันจะดูเลื้อยๆคดๆนะฮะไม้มันจะดูเลื้อยๆคดๆมันไม่มีมิติแต่พอเราปรับไม้เนียนๆเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นด้านไหนด้านไหนเนี่ยคือ ไม้มันเนียน ต่อให้ทำสีเงามันก็จะไม่สะท้อนความเป็นหลุมเป็นบ่อความไม่เสมอของไม้อันนี้คือจุดเด่นของผมเลยคือ ผมต้องบรรจงตั้งแต่ โครงสร้างลอดเสเสาไม้ฝาลูกกระทงลูกตั้งต่างๆนะครับ งานหน้าต่างก็ใช้ขอบสี่นะถ้าเป็นขอบเล็กๆเนี่ยรับประกันนะฮะว่า ถ้าถ้าทั่วไปเป็นขอบสามมันเล็ก ใช้งานไปสักพักหนึ่งตรงนี้มันจะตกมันหลุดมันหลวมไม้เก่าเนี่ยใครบอกว่าไม่หดไม่ยุบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับมันมีความมันมันหดตัวได้อยู่ดีฮะวัสวัสดุจากธรรมชาติมันให้ตัวได้ จะบอกว่ามันไม่หดเลยเป็นไปไม่ได้เพียงแต่มันหดน้อยน้อยกว่าไม้ใหม่มากครับเพราะฉะนั้นประตูหน้าต่าง ตามสภาพอากาศมันก็มีเปิดปิดยากบ้างง่ายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ต้องตื่นเต้นครับ บางทีบางฤดูบางช่วงไหนปิดเปิดยากหน่อยบางช่วงปิดเปิดง่ายมันมันแล้วแต่เว้นถ้าแต่ปิดเปิดไม่ได้โทรหาผมผมไปดูแลให้ อันนี้เป็นเป็นเหตุผลแรกๆว่าทำไมราคาไม่เหมือนที่อื่นเพราะด้วยเรื่องวัสดุที่เรามาทำเนี่ยอย่างพวกไม้ฝาเนี่ย มันเป็นไม้ไม้พื้นมันแพงไม้ฝาทั่วไปแม้กระทั่งพวกไม้ยางโรงเรียนเนี่ยความหนามันแค่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลเองแต่ไอ้พวกเนี้ยมัน สิบสาม สิบสี่ มิลมันต่างกันเป็นเท่าสองเท่าเลยนะฮะ วัสดุหลังคาก็เป็นกระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี นะครับ หลังนี้ลูกค้าสั่งทำไว้ หนึ่งห้องไม่เอาอะไรเลยฮะ ไม่ต้องมีห้องอะไรเลยเพราะสไตล์เป็นบ้านในสวนนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องบนกันบ้างนะฮะ บันไดผมนี่ที่ให้เนี่ยยังเป็นรูปบันไดไม้มะค่าเลยนะ หน้ากว้างสิบนิ้วเนี่ยยาวเมตรยี่สิบก็ตามมาตรฐานบันไดฮะ มีประตูกันตกหนึ่งจุด เสาที่เอามาทำเสาบันไดนี่ยังเป็นเสาหน้าห้านิ้วเลยนะฮะ อ่าเนี่ยเวลาเราขึ้นมาแล้วก็ ลูกค้าสั่งผมก็คือให้มีพนักนั่งเนี่ยหนึ่งด้านก็เป็นเอาพนักนั่งแบบหลังตรงเลยไม่ต้องมีช้อนรับก้นรับหลังนะ ต้องการแบบตรงๆอย่างนี้เลย นั่งก็ได้นอนก็ดีนะ สีที่ใช้ทั้งหลังปัจจุบันผมใช้เป็นสีค่ายหนึ่งนะผมไม่ได้สปอนเซอร์นะเป็นสีของ Woodtech นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวสีรองพื้นทีแรกนะฮะตัวย้อมสีแล้วเที่ยวสุดท้ายที่ใช้นี่คือไฮบริด โอ้ตัวนี้ดีมากครับราคาสูงแต่ ผมว่าผมเก็บงานจบนะที่ผ่านมาผมก็ใช้สีมาหลายตัวนะฮะ แต่เก็บงานยากครับก็เลยแพงหน่อยแต่เอาจบไปเลยฮะสบายใจทั้งคนขายทั้งคนซื้อคนอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นระเบียงเนี่ยมันก็จะมีทั้งไม้เต็งเก่าไม้ตะแบกพื้นระเบียงบ้านที่ถูกต้องมันควรที่จะตีร่องห่างอย่างนี้ครับ ฝนตกมาน้ำไหลผ่านขี้ฝุ่นจากธรรมชาติมามันมันตกข้างล่างไปเลยฮะอันนี้มันคือลักษณะพื้นเอาดอที่ถูกต้องนะฮะ จะให้ผมทำรางลิ้นนะผมทำให้ได้นะเข้าลิ้นนะทำให้ได้ผมไม่รับประกันงานนะมันจะมีหดมียุบมีขยายยังไงพวกนี้ฮะงานอย่างนั้นผมไม่รับประกันมันจะมีรอยแคกของรอยต่อลิ้นไม้เพราะว่ามันเป็นลักษณะการทำงานที่ผิดประเภทนะ ถ้าคุณอยากจะได้ไม้รางลิ้นที่ใช้งานภายนอกต้องเพิ่มเงินฮะใช้เป็นพวกไม้แดงนี่ มันอยู่ได้ฮะทนเลยอันนี้ผมทำให้ได้เลยแต่ถ้าจะเป็นไม้เต็งไม้ตะแบกมันอยู่ไม่ได้แล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวช่างกระจกผมจะเข้าวันเสาร์นะเพราะยังไม่กลับมาจากอ่าต่างจังหวัดจากช่วงสงกรานต์เนี่ย อันนี้ถ้าลองสังเกตดูเห็นนะมันจะมี ลูกค้าไม่เอาเหล็กดัดนะเอาเป็นลูกกรงไม้ ข้างนอกนี้เป็นไฟดาวไลท์นี่เป็นงานโชว์ท้องจันทันสวยเลยเป็นไงฮะจันทันผมต้องใช้หน้าหกนิ้วเลยนะเป็นไม้โครงเดียวกับที่เราใช้ทำเนี่ย ทำลอดตรง ประตูผมเป็นบานเลื่อนนะชุดอุปกรณ์จากฮาฟาเล่ตัวล็อกนี่เป็นโซเล็ก และ ความพิเศษ ของงานผมนะ คือประตูเนี่ย มันสูงสองเมตรยี่สิบ ประตูมันสูงมากนะฮะและขอบประตูเนี่ย หลายๆที่เนี่ยเห็นไหมที่ผมใช้นี่นี่อันเนี้ย ใครดูไม้ไม่เป็นนะฮะไปเอาคนที่ดูไม้เป็นๆเนี่ยมาดูงานร้านผมเนี่ยเนี่ยไม้เต็งไทยทั้งนั้นเลยนะลายๆอย่างเงี้ยนี่ไม้เต็งไทยแล้วเป็นขอบหน้าแปดนิ้วเนี่ยขอบมันกว้างมาก แข็งแรง ร้านผมเนี่ยเป็นร้านขายไม้เก่า ประตูหน้าต่างมีขายหมดฮะแล้วผมมีโรงงานทำประตูหน้าต่างเองเพราะฉะนั้นผมไม่เคยห่วงไม้เลยฮะหยิบเนี่ยไม้แดงติดไปบ้างไม้อะไรใส่ไปเลยแต่ถ้าเป็นพวกไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเราเราไม่ใส่ไปอะเพราะงานยังไม่ทันส่งเลยมันมีปัญหา ผมเก็บงานไม่จบเพราะฉะนั้นผมไม่ใส่ให้ลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าผมจะเอาไม้ไม่ดีใส่ให้ฮะเพราะว่าอันนี้มันคืองานผม อันนี้ข้างในเนี่ยผมทาไฮบริดไปรอบที่สองแล้ว เป็นไงฮะสวยๆเลย อันนี้จะเป็นพื้นไม้ตะแบกซะเยอะนะฮะไม้เต็งมีบ้างนิดหน่อยนะฮะ นี่เหยียบได้ละ ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะฮะอันนี้เนี่ยผมจะยังไม่ยังไม่ให้ไม่ให้ดูข้างบนนะผมให้ดูพื้นไปก่อน นะอันนี้แล้วเดี๋ยวให้ดูฝ้านะดูความสูงระหว่างพื้นถึงฝ้าบนผมนะ เนี่ยเป็นไงฮะ มันดู ไม่ไทยจ๋านะมันออกไปทางโมเดิร์นแต่ดูมีเสน่ห์ของความที่มันเป็นไม้เก่านะ อันนี้เป็นงาน request ลูกค้าหรือว่าอยากจะได้ลูกกรงไม้พวกเนี้ย ดูฮะตู้คอน sumer อยู่นี่นะฮะกันดูดกันช็อตนะครับ ของมิตซู เนี่ยฮะ งานหุ้มงานหุ้มเสบนเนี่ยงานหุ้มอกไก่พวกเนี้ย ช่างทำได้เรียบร้อยนะมีประตูเผื่อไว้ที่ลูกค้าจะไปต่อเติมห้องน้ำห้องครัวซักล้างอะไรเนี่ยก็สุดแท้แล้วแต่ทำได้ตามสบายเลยจุดปลั๊กไฟเนี่ยทำไมผมได้บอกว่าผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องปลั๊กไฟเนี่ยผมให้ลูกค้าแบบเหลือกินเหลือใช้เลยผมให้เยอะมาก ผมให้ให้หลายจุดเลย อันนี้คือเสน่ห์ของ หน้าต่างที่เป็นลูกกรงไม้เวลาเปิดไปก็ กันขโมยกันอะไร ได้สบายสบายแล้วอาจจะกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอย่างน้อยมันถ่วงเวลาได้อะ และอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของความสวยงามซะมากกว่านะครับ ก็ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับขนาดสี่สิบหกตารางเมตรหนึ่งห้องโล่งๆเลยนะฮะวัสดุโครงสร้างเนี่ยไม้เต็งเก่าไม้แดง ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะครับ ทรงนี้เป็นทรงมาตรฐานเลยขายดีที่สุดในร้านครับ ก็ใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลข้อ <coughs> ข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาหาผมได้เลยตามเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ add ไลน์มาคุยกันได้หรืออยากมาดูงานจริงมาดูงานจริงผมที่โรงงานผมได้นะฮะที่อำเภอบางบาลอยุธยาปักหมุดชื่อร้านผมใน Google Map ได้เลยนะฮะปักหมุดมาพามาถึงหน้าร้านเลย เนี่ยฮะ ก็หวังว่าลูกค้าจะพอทำความเข้าใจ บางส่วนได้บ้างนะฮะว่าทำไมราคาบ้านน็อคดาวน์มันถึงไม่เหมือนกันไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่มีถูกมีแพงเพราะฉะนั้น ลูกค้าจะซื้อที่ไหนตัดสินใจเองได้ครับเงินอยู่ที่ลูกค้าครับไม่ได้อยู่กับผมผมไม่สามารถไปบังคับใครได้ใครพอใจซื้อที่ไหนซื้อที่นั่นเลยครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อกับผมสงสัยอะไรก็โทรมาพูดคุยกันได้เลยโทรมาถามผมได้เลยผมไม่หวงแล้วฮะ ไม่หวงวิชาไม่ซื้อกับผมเอาช่างมาดูมาถ่ายรูปมาวัดไม่ต้องขออนุญาตครับถ่ายได้เลยฮะผมไม่หวงครับ เพราะผมถือว่าของพวกนี้มันต้องช่วยๆกันอนุรักษ์รักษาไว้ฮะมัวเรามาห่วงไว้คนเดียวตายไปเราอะไรไปไม่ได้ฮะและของพวกนี้มันก็จะสูญหายไปกับกาลเวลาฮะเพราะฉะนั้นเราช่วยกันฮะ เราช่วยกันดูแล โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ